ต้มกับ นมถั่วเหลืองนะคะป้าน้องไม่ใช้กะทิค่ะ เขาจะไม่ใส่พริกกันแต่ป้าน้องบอกมันมันชืดชืดจืดจืดแล้วก็ไม่ไม่เผ็ดนะคะป้าน้องก็เอาพริก จินดาบุบบุบใส่เข้าไปแล้วก็เอาพริกเหลืองพริกแดงที่หั่นไว้ใส่ไปค่ะ เขาก็จะ อร่อยขึ้นนะคะป้าน้องไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะเพราะนมเขาจะหวานนิดๆค่ะนมถั่วเหลืองเนี่ยเขาหวานนิดๆไม่ได้ใส่น้ำตาล ใส่มะขามเปียกไปประมาณ หนึ่ง ทัพพีค่ะเวลาจะใส่ก็ชิมเอานะคะ อันนี้เขาจะเค็มนำ แล้วก็เปรี้ยวตามแล้วก็หวานตามค่ะ มากิน สายบัวต้มกับนมถั่วเหลืองนะคะ นะคะเขาบีบมะนาวใส่ลงไปนิดนะคะเขาบอกเพื่อให้สายบัวกรอบเดี๋ยวป้าน้องก็จะน็อกน้ำแข็งค่ะ บีบมะนาวใส่ไปนิดค่ะเพื่อให้สายบัวกรอบแล้วเดี๋ยวป้าน้องสักสองนาทีป้าน้องจะน็อกน้ำเย็นใส่เกลือไปนิดหน่อย
นะคะนะคะ
แล้วก็ เอาสายบัว ที่เด็ดแล้วล้างน้ำไว้ลงลวกค่ะลวกเดี๋ยวเดียวนะคะอย่าไปลวกนานนะคะลวกพอสุกแล้วก็น็อกน้ำเย็นค่ะ นี่ป้าน้องเอาไป ต้มนะคะสัก นาทีหนึ่งหรือสองนาทีพอสุกค่ะอย่าต้มนานนะคะเดี๋ยวเขาจะเปื่อยเพราะเดี๋ยวเราต้องไปต้มกับกะทิอีกค่ะแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นป้าน้องน็อกน้ำแข็งเลยนะคะเนี่ย ป้าน้องจะต้มสายบัวนะคะเขาไม่มีลูกมะดันนะคะเขาต้องใส่ลูกมะดันป้าน้องก็เลยไปเก็บใบมะดันเราก็เลือกเอาแต่ที่ที่กลางอ่อนกลางแก่ค่ะเขาเรียกใบฉลาดฉลาดใบแก่ๆทิ้งไปนะคะใส่ไปเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวจัดนะคะ
บัวนะคะ
มันจะมีสีขาวกับสีแดง สีแดงเนื้อเขาจะแข็งหน่อย มันมี เอ่อสีขาวจะนิ่มหน่อยแล้ว แล้วบัวที่อร่อยที่สุดคือบัวนาปีค่ะ มันขึ้นในท้องนานะคะแต่ปีนึงได้กินครั้งเดียวนะคะอันนี้บัวสายค่ะป้าน้องซื้อที่รถนะคะ ก็เอาไปลวกนะคะ อย่าต้มให้นานนะคะลวกแป๊บหนึ่งเอาขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเละเขาบอกจะใช้ต้องตาเล็กๆค่ะมันถึงจะเป็นปลาทูแท้นะคะ
นะคะค่ะ
เอาเอามานึ่งสัก สองหรือสามนาทีนะคะ กะปิกระหอมนะคะโขกหยาบๆนะคะ น้องก็จะใช้ นมถั่วเหลืองนะคะ เขาจะมีรสหวานนะคะ ก่อนจะใส่น้ำตาล ลงไปเนี่ยชิมก่อนนะคะใช้นม ถั่วเหลืองนะคะ ไม่ใช้หัวกะทิ เอ้ไม่ใช้กะทินะคะ เพราะช่วงนี้พยายามเลี่ยงกะทิค่ะ เพราะ ต้องระวังเรื่องไขมันนิดนึงค่ะ นะคะ ก็ใช้หัว นมถั่วเหลืองใส่ไป กล่องสองกล่องก่อนนะคะ ไม่พอแล้วค่อยว่ากัน เพราะเดี๋ยวใส่สายบัวลงไปเนี่ยค่ะ น้ำเขาจะออกไว้ลงละลายใน
พริกที่โขลก
น้ำนมถั่วเหลืองนะคะ เราไม่ใช้กะทินะคะ แล้วก็ เอา น้ำตักขึ้นไปล้างครกค่ะ เสียดายน้ำพริกค่ะ เปียก ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมค่ะ ต้ม ต้มพักหนึ่งนะคะ อย่าให้เดือดพล่านนะคะ แล้วก็ ชิมค่ะ ป้าน้องว่าน้ำน้อยไปก็เลยเติมน้ำเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็เอาสายบัวลงค่ะ สายบัวที่ลวกไว้เนี่ยลงนะคะ แล้วก็เอาหัวหอมลง ป้าน้องใส่หอมไปหน่อยค่ะ ให้เขาลอยสวยๆป้าน้องเป็นคน ชอบ เครื่องเทศเยอะ เขาไม่ใส่ไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรนะคะป้าน้องใส่ให้มันมีรสเผ็ดแล้วก็สีสวยค่ะ ไม่งั้นมันชืดๆแล้วไม่มี ไม่มีบะดันนะคะป้าน้องก็ใส่ใบมะดันเข้าไปค่ะ มะดันที่ต้นป้าน้องมีค่ะ เห็นไหมคะมันเขาก็จะมีสีสันน่ากินค่ะ ไม่งั้นมันจืดจืดชืดชืดยังไงไม่รู้ ทุบพริก จินดาให้มันแตกหน่อย แล้วตอนนี้ก็ชิมอีกทีค่ะ ก่อนจะใส่น้ำตาลนี่ชิมก่อนนะคะ เพราะใน ในนมนี่เขามีน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ป้าน้องก็จะเติมเกลือไปหนึ่งช้อนชาค่ะ อย่าเพิ่งเติมเยอะนะคะ เพราะไม่รู้ปลาทูเค็มไหม แล้วเดี๋ยวก็แหวกไว้ค่ะ เดี๋ยวเอาปลาทูมาใส่ค่ะ ลงไปด้วยนะคะ เขาบอกว่าจะให้อร่อยใช้พริกไทยดำตำค่ะ ใช้พริกไทยดำบุบๆนะคะ ใส่ลงไปนะคะ อ่ะ เอาปลาทูมาใส่ แล้วก็ชิมค่ะ อ้อกินพริกไทยแกะก้างออกนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วอย่าคนนะคะ แล้วเดี๋ยวตักน้ำราดเขาค่ะ ตักน้ำราดแล้วชิมอีกก็ได้ปลาทูสายบัวต้มปลาทูแล้วนะคะชิมแล้วค่ะใช้ได้กลิ่นพริกไทยดำ
เนี่ยทีค่ะ
ค่อนข้างแรงหน่อยเพราะป้าน้องใช้เยอะ วันนี้ป้าน้องมาต้ม ปลาทู สายบัว กับนมถั่วเหลืองค่ะ ไม่ใช้กะทิค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องในการทำคลิปต่อไปนะคะ หน้าฝนเริ่มหน้าฝนแล้วนะคะ อันนี้ใช้บัวบัวสายค่ะถ้าเผื่อเป็นบัวนาเขาจะอร่อยค่ะนิ่ม แต่เขาเอามาขายไม่ค่อยมีหรอกค่ะ ต้องชาวบ้านถึงจะได้กินหรือต่างจังหวัดนะคะ มา มากินสายบัวต้มนมถั่วเหลืองกับป้าน้องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าน้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ